สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะมาถมที่ครับวันนี้ มาชมพลังของ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ เจ็ด เศษปูนออกก่อนครับ เปิดหน้างานครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นี่เป็นรถขนาดสี่สูบครับ สี่สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้ ตัวแรงครับ นานๆได้เจอรถใหญ่ๆดันดินสักทีครับ มาดูกันเลยว่าจะแรงขนาดไหนครับ นี่แหละครับจัดหนักเลย ดูเลยครับนานๆที่ได้เจอของใหญ่ดันดินให้ดูครับ อาจะแรงขนาดไหนครับ นี่แหละครับ ดินเปียกครับ รถไถก็เอาไปห้าสิบบาทครับ ตัวผมก็ห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับ เท่ากันครับเท่าไหร่เท่ากัน ค่าเชื้อเพลิงก็ตีไปเลยครับวันละพัน นี่จัดหนักเลยครับ รุ่นนี้ก็มีเทอร์โบครับ เสียงเทอร์โบก็จะออกท่อนิดหน่อยครับ รถใหญ่ในขนาดเครื่องสี่สูบครับ พื้นที่กว้างขวางแบบนี้ก็เขียนง่ายครับ ไม่เหมือนพื้นที่ครับแคบนะครับเกียดลำบาก เพราะว่ามันเป็นรถใหญ่ครับ เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถครับรถรุ่นนี้ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยครับสบายเลยคนขับครับ นี่แหละครับ ของใหญ่ในขนาดเครื่องสี่สูบครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นี่แหละครับ จัดหนักจัดเต็มเลย เป็นหินเปียกครับก็จะเกียดยากนิดหน่อยครับ คลิปนี้ไม่ต้องบรรยายเยอะครับดูความมันอย่างเดียว ทำงานตอน สิบแปดนาฬิกาครับ นี่แหละครับ ทำงานตอนค่ำครับ ก็ได้เวลาใกล้จะเลิกงานแล้วครับ ก็วันนี้คือเลิกค่ำครับ เพราะว่าเจ้าของที่ บอกว่าทำไม่เสร็จเร็วๆครับ เลยต้องถมค่ำนิดหน่อยครับ ดูดิครับ พื้นที่ก็ มีต้นมะพร้าวด้วยครับ รถใหญ่นี่ถือว่า ดันดินได้มันอยู่แล้วครับ แรงม้าถึงก็เป็นแบบนี้แหละครับ ถ้ารถเล็กแรงม้าไม่ถึงก็ลำบากครับ ถ้ารถใหญ่ๆแบบนี้แรงม้าถึงก็ ทำได้สบายครับ นี่แหละครับ ดูดิครับ ก็เป็นงานเก็บครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปแล้วก็ใบมีดลูบกลับครับถึงจะสวยครับ เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ